ไอ้ตังเมื่อไหร่มันจะได้วันนี้ไอ้ตังมาเร็วๆพอดีอ่ะคนอื่นเขาเก็บภาพกันไปหมดแล้ว
นี่ครับผม เจอแล้วพี่แจ๊คแบ็คโพนะครับผม
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกอยากถ่ายอ้าว
นี่คนอื่นเขาถ่ายกันไปคนละล้านวิวล้านวิวแล้วลูกน้องเรามันอยู่ไหน
นี่
มันอยู่ไหนมา วันโต
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ครับ
ถ่ายกันไปคนละล้านวิวแล้ว
พี่ให้พี่แจ็คชิมได้ป่ะคะ
ได้อะพี่แจ็คชิมพี่แจ็ค
ของ
พี่แจ็ค
ของแท้ของแท้
เป็นไอ้นี่ให้หน่อย
ของแท้ของแท้
เขาเรียกว่าอะไรรีวิวอาหารให้หน่อย
รีวิวรีวิว
นี่นะครับเบาหวานจะแดกไหมเราไม่รู้นะครับขนมหวานเอามาให้กูกินนะครับ
ไม่ใช่ ลองก่อน
เบาหวานจะแดกไหมไม่หรือเปล่านะครับ
บอกว่าอยากให้ชิมด้วยมันอร่อยแล้วมันถูกสิบบาทอ่ะ
เบาหวานจะแดกหรือเปล่า
รีวิว
อ่ะอันเนี้ยคือโรงงานพี่ยาเนี่ยจะมีคนเอาของมาเสนอให้แกชิมตลอดเลยเป็นห่วงสุขภาพแกเหลือเกิน
ของแท้ของแท้
ชิมน้ำหวานชิมขนมหวานชิมของทอดลูกพี่กูจะเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย ผลิตมานี่ผ่านอย.ป่ะครับเนี่ย
ผ่านผ่านอร่อยแล้ว
อ่ะอร่อยแน่ๆเลยนะอร่อยแน่ๆ
อร่อยแน่ๆเลย
พี่ยาการันตี
เลย
พี่ยาการันตี
การันตีนะ
โอ้ยพี่แจ็คลองชิมดิ
ไม่รู้เลยอร่อยไว้ก่อนนะนะ
เป็นนักรีวิวอาหารบ้างเราอ่ะ มาเอาน้ำมาทิ้งเลยเอาใหม่
เอาใหม่เลยนะ
เฮ้ยเอาน้ำนมให้พี่แจ็คหน่อย
ขออนุญาตนะครับเขาเรียกว่าอะไรนั่นนี้
หน้านิ่มรสลิ้นจี่ค่ะ
หน้านิ่มอะไรนะ
รสลิ้นจี่
แล้วเคยหน้าลุยป่ะ
ไม่เคยเลยพี่ไม่อยากหน้าสวยทุกวันเนี้ย
โอเค
เออ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม ต่อ
ได้นะ
ต่อไปพี่ยาจะไม่ชิมแล้วจะให้พี่แจ็
อร่อยเลยแหละ
ให้พี่แจ๊คมาชิม
คมาชิมแทน
อืม
ระวังเบาหวานพี่เมื่อกี้บอกระวังเบาหวาน
ต้องแช่เย็นว่ะ
ใช่ใช่ยิ่งใช่เย็นยิ่งอร่อย
ต้องให้มีอุณหภูมิหน่อย
เฮ้ยเป็นนักรีวิวอาหารได้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ต้องต้องต้องมีความเย็นเข้ามานิดหน่อยนะ
เป็นนักรีวิวอาหารได้นะ
อันนี้ถือว่าอุ่นๆต้องแช่เย็นแนะนำ
ใช่ใช่
ถ้าแช่เย็นจะเปรี้ยวมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มามีใครจะมีอะไรแดกฟรีอีก
ของแท้ของแท้
ยอดครับยอดพี่
แจ๊คขอบคุณนะ
มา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 ดูดิ มาดูดิ เมื่อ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 สามปีที่แล้ว
เฮ้ยมึงวนมาข้างหน้าดิกล้อง
นี่ พี่ขอน้อง
มึงเป็นตากล้องหลักยังไงวะ
ขอน้อง บอกว่า
มึงเป็นตากล้องหลักไปอยู่ข้างหน้า
บอกว่ามันน่ะคนอื่นเขาไปร้านวิวแล้ว
ร้อยหนึ่งน้อง
<laughs>
มาร้อยหนึ่ง
ของแท้
ของปลอมป่ะพี่
เอ้ย
แต่ว่าบอกของแท้ขอหนึ่งที
ของแท้ของแท้
งาน ไปทำงานเดี๋ยว
ของแท้
เฮ้ยนี่มาไงเนี่ย
นี้
โผล่มาไงวะเนี่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ พี่แจ็คแบ็คโพครับผมของแท้ครับของแท้
ใจแล้วนะสบายใจแล้วนะ
โอ้ย แอกทางให้ราชสีห์เลย โอ้ย แท้ครับของแท้ นี่พี่แจ๊คแม่โพเลยนะเออซูมดิมึงซูมดิ อ่าโอ้ซูมเกิน ตากล้องหาอะไรวะดิสองอันน่ะ อ่า นี่ มาแล้วมึงมาครับทีนี้ แล้วมึงแทนมาทั้งกูดิอ่ะ นี่ครับน้องชายเป็นไงกูเคยมาก่อนนะนี่ สมัยก่อนเนี่ยพี่ยาเนี่ยแกอยู่ บ้านเช่าไม่ได้บ้านเช่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ยาแกอยู่บ้านเอื้ออาทร หลังสองสามหลัง แล้วก็นี่แป๊บนึงกินไม่ทัน สมัยก่อนเนี่ยพี่ยาอยู่บ้านเอื้ออาทรนะสองสามหลังติดกันแล้วก็เป็นวัดเล็กๆตอนนี้ผมมาโผล่มาอีกทีหนึ่งมาหอรสพโรงงานขนาดยักษ์ โอ้ดูคนดิ โอ้โห เดือดจัด
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้โหเดินยากจัดเลยตอนนี้
ของแท้มาครับของแท้
ไอพี่ยาจะพาไปดูตรงไหน ร้อยหนึ่งนะใครถ่ายรูปพี่ยาร้อยหนึ่งผมเนี่ย ตังไง รูปพี่ยาร้อยเลยรูปแจ็คอะ ร้อยเหมือนกันเหรอพี่แจ็ค แต่เรียกว่ามากทำอะไรสักอย่างนะ คิดว่ามากทำฟุตแฟร์ตอนเนี้ยเอาเถอะ เอาแบบที่ไหนใหญ่ๆในไทยมาวัดกันหน่อยว่ะ มากทำฟุตแฟร์ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นมหกรรมฟุตแฟร์นะครับตอนนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากคนนี่ไหลเวียนต่อวันนะหลักหมื่น นี่ยังไม่รวมตลาดข้างนอกนะเนี่ย ทางที่ทางตอนนี้ไป แน่ดิ
สุดยอด
แล้วมาซื้ออะไรไปเนี่ย
เนี่ยเพิ่งมาดูเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
อ๋อครั้งแรกอะไรดูดิได้อะไรไปแล้วมั้งเนี่ยน้ำ
ไม่รู้เนี่ย ตามแม่บ้านเขาเนี่ยตามแม่บ้านน้ำอะไรเนี่ยกินไหม
น้ำอะไรดูดิ น้ำอะไรวะ
น้ำอะไรเนี่ย
ว่าน่ากิน
รสชอบ
ทำไมมึงมาไงไม่ไปไหนหมดเดี๋ยวมึงเป็นนักข่าวปะนี่
ไม่ไม่ผมไม่ผม
ของใครเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ลอง ยอดแจ็ค อะไรนะ ฝากร้านช่างแฟร์บ้านด้วยนะใช้บริการด้วยสุดยอด โอเคครับ ดูดิมีแต่คนเอาของมาให้กูชิมเนี่ยตายแล้วกูจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า
กลับบ้านอิ่มจังตังอยู่ครบ
มีลูกชิ้นมีไส้กรอกด้วยนะครับ เออ มึงวนไปข้างหน้าดิตากล้องพิเศษเลยนี่กูให้กูให้คิวพิเศษเลย
นี่ไง
พี่แจ็คแบ็คโฮมาร้านแตกอีกแล้วครับผม
โอ้มีแหนมด้วยนะครับนี่ มีสินค้ามีมีอะไรด้วยครับหลายอย่างมากเลย นี่นะครับปลาโคงปลาเค็มอะไรมีหมดเลยครับ
มีหมดทุกอย่างกระเทียมหอมมี
ลูกชิ้น
ปลาหมึก
ลูกชิ้นปูลูกชิ้นปลานะครับ
ปลาหมึกมี
ปลาหมึกโอ้ปลาหมึกมี ผมมีทุกอย่างนะ
พริกก็มีกระเทียมมีหอมมี มาบ้านเราได้ครบอ่ะ
ได้ได้ได้มาจัดเลยครับ กำลังศึกษาอยู่เนี่ยโอ้โห
ไอ้นกมีวอเปล่า
ที่นี่ที่เดียวจบทุกอาชีพเลยร้านขายไม่ว่าคุณจะขายอะไรคุณมาที่นี่คุณขายได้ทุกอย่างเลย
ซื้อมานะไปขายได้เลย
เออ โห
ไข่เค็มพูดได้เลย
นี่มาเนี่ยอาชีพนะครับเราจะหาอะไรมาขายนะครับผม
ไข่เค็มไข่เค็ม
ว่าไงน้องครับ โอ้โหมียันหอม
ได้ได้เลยได้แล้วเอามาทีหลังไงอะไรล่ะ
นี่นะครับผมแจ็คแปปโฮมา
อร่อยไหมอร่อยไหม
ร้านแตกเลยครับ เอฟ ซี
โอ้
หวานมีหมด นี่
ตรงนี้เลือกซื้อได้เลย
แจ๊ค
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยเฮ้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 ย อันนี้อันนี้ซ้อมไม่เสร็จครับไม่มีไม่มี
นี่น้ำพริกยังไม่เหลือแล้ว พี่แจ๊ค
เก้า
แน่แน่น้ำพริกไม่ไม่มีเหลือติดกะละมังเลยนะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยก็หมดแล้วไง
มันพริกเนี่ยเหรอนี่ไง
เหลืออันเดียว เนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ไม่มี ไม่มีแล้วหมดหมดเนี่ยไม่เหลือแล้วเดี๋ยวคอยดูร้านเข้ามานะ
โอ้โห
มันหักอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แจ็คแปปโฮครับ ของแท้ของแท้
จ่ายตังค์หรือยังเนี่ย เฮ้ยรปภมาล็อกกูหน่อยดิ ซื้ออะไรไปกินวะเนี่ย อ๋อขนมขนมหวานขนมหวานเนาะ ขอบคุณนะครับไม่เอา ไม่เอากูเอาเลย ไหนนี่เหรอซื้อนี่เหรอ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอา เอาเลย ใกล้ชิดไง ใครยังยืน ยืนแค่นั้น ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย เร็วๆอ่าเอามุมเอามุมแปลกหน่อยมุมแปลกมุมแปลก หนึ่งสอง ได้แล้วเนี่ยเอา เนี่ย มุมแห่งความสุขเห็นไหมมุมแห่งความ เฮ้ยมึงด่าใคร มาดิมาดิ มาดิ มืดแล้วเจ๊มืดมืด ไปพี่เลยมืดแล้วนะ แกเดี๋ยวพี่มากล้องมา มามา
หลบหลบกูหลบ หลบมึงจะถ่ายว่างั้น ไม่ไม่กูจะไป ก็ไปดิ ลงมาดิลง
เอานี่เหรอจองเลยไหมเอาเอาของออกไม่ได้ เพราะว่าคนมันเยอะ คือเดี๋ยวจะบอกวิธี คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีนะยกข้ามยกข้ามพื้นแล้ววิ่ง เนี่ยยกข้ามกำแพงพื้นแล้ววิ่ง วิ่งปุ๊บวิ่งเอารถมารับแล้ววิ่งแล้วขโมยเอาง่ายเรียกว่าขโมยเลยแหละ
นิสัยเราใช่ไหม
ใช่ หยอกหยอกโหตังไปขนาดนี้กี่วันเนี่ย อาทิตย์นึงก็เกลี้ยงเลยโอ้โห เอาไปนั่นน้ำพริก น้ำพริกพิยานะครับ คั่วสดใหม่เลยเขามีทำอยู่ด้านหลังครัว ไปไปไป ลุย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 ไหนอะพี่ยาไปไหนแล้วอะ ได้ได้ได้มา ตอนนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหน พี่เดินมาข้างหน้าเลยลูกพี่นี่นี่ตรงนี้เขาก็จะถ่าย นี่อะไรเนี่ย รถใคร เอาไปดิ ต้องให้เสียงดังอยู่เรื่อยเลยโอ้โหแสบคอ ไหนมานี่ดิมานี่ดิ นี่ดิอยากเจอใคร ดีเหรอ ทำไมต้องทำไมต้องบอกว่า ทำไมมึงไม่ตายไปแล้วทำไมต้องทักอย่างนั้นอ่ะ ไม่มีอย่างอื่นทักเหรอ
สำหรับมึงสมควรอ่ะ
อ้าวเพราะอะไรอ่ะเอาอยากรู้รู้เฮ้ยตากล้องมาดิเพราะอะไร
แม่แกล้งลุงกับโทนี่จนแบบ
เอาเพราะอะไรทำไมทำไมถึงทักว่าทำไมมึงยังไม่ตายเพราะอะไรอยากรู้อ่ะ
ก็เห็นโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์ผ่านโผนอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเป็นไรอ่ะทำไมไม่ทักดีๆอ่ะ เออมันไม่ทักดีๆอ่ะคนอื่นคนอื่นมาเขาขออะไรลูกขออะไรทำไมคุณบอกว่าคุณอยากตายฮะ มันทรงไหนคุณคนตรงไหนคุณโตมากับสังคมไหนฮะ
นักเลงไง
เอามันนักเลง นักเลงเขาไม่ปากดี นักเลงเขาพูดน้อย
ใช่ก็ต่อยเลย
เออเขาปากเขาปากเบากว่านี้
ไปไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เออดีนะ
พี่ยาเรียกแล้วนะพี่ยาเรียกแล้วนะ
ดีนะติดคนเยอะเนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกคนเดียวนะจับนะ
เออแน่จริงอยู่คลองสามนะปทุมธานีนะ
ไปไป มาแล้วพี่ถ่ายทันเปล่าถ่ายเห็นก็ดูดิดูดิ
เอาเลยเอาเลยเอาได้เลย เอาเลย
เอาเลยใช่ไหมเนี่ย
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วเออ เอาเลย
<laughs>
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ฮาเลยนะครับเนี่ยของแท้ของแท้
เอาหยิบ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 
มาจากเชียงใหม่มาจากเชียงใหม่ มาจากเชียงใหม่มาจากดอยเชียงใหม่เลย
ดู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 นะดูนะเนี่ยยื่นมาปุ๊บเจ๊เอาเลยไหน ดูดูดูหยุด นี่นะดูนี่นะดูนี่นะดูนี่นะโอ้ โอ้ โอ้ อยากก็แจกฟรีดูดิโอ้ โอ้
ยายยายไม่ได้กด
ได้เลย
ยายไม่ได้
แจ็คมาป่วนร้านพี่ยาแล้วครับเนี่ย
เนี่ยค่ะพี่ยา
ตายแล้วตายแล้วลูกพี่กูทำมาโหรศพอะไรวะเนี่ย ดูดิเนี่ย
ได้ข่าวว่าพี่แจ็คตั้งชื่อบริษัทให้ใหม่หนึ่งบริษัทเหรอครับนู่นไงนู่นไง
โอ้ ไหน
นู่นไงบริษัทอะไร
โอ้คนทั้งคนเยอะทั้งคนลุมเลยเนี่ยตอนเนี้ย ดูดิเนี่ยพี่ยาคนเยอะพี่ยาคนลุมเลยพี่เอิร์ธพี่ยาคนลุม
รอแป๊บเดี๋ยวพี่ยาไปเอาให้
เออ
ตอน ตอนแรกอ่ะพี่เอิร์ธตั้งชื่อให้พี่ยาคนลุมใช่ไหมมันก็ลุมนะ แล้วก็พี่แจ็คเป็นคนตั้งให้ว่าพี่ยาคนเยอะ มันก็เลยเป็น
กลายเป็นคนเยอะก็ไปอีก
เนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้ไง
ทั้งลุมทั้งเยอะงานเนี้ย รับรับไม่ไหวว่ะรับไม่ไหวว่ะ
เชียงใหม่เจ้ามาจากเชียงใหม่ ต้องกลับกล้อง
ดูนะขยับออกไม่ได้แล้วตอนนี้
ออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยออก
ออกไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงให้หนูถ่ายรูปก่อน
โอ้จับเวลาด้วยผมขอเวลาไปวิ่ง
ให้หนูถ่ายวันนี้ได้เซ็นป้ายให้หนูแล้วนะ
ได้ได้ได้
เมื่อวานมาไม่มีตังค์แต่ตอนนี้มีตังค์แล้ว นี่นี่
ออกไงวะเนี่ยพี่ยา ออกไงวะเนี่ย
ออกไงเนี่ยออกไม่ได้แล้ว ไป
เดี๋ยว
ออก
แน่นมากครับตอนนี้แน่นมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคละของค่ะพี่
ไปไป
ไปไป
ออกออกออก
เอากุ้งเสียบมานะ
ออกตรงนี้พี่แจ๊คออกตรงนี้ แจ็คนั่งรถไปเลยนะนั่งรถไปเลยนะนั่งรถไปเลยนะ เออไป โอ้ยตายตาย
สายป่วนครับพี่แจ็คแบปโฮครับ เอฟ ซี แกเยอะนะครับ
นี่ไงใครเจอเห็นร่วงอยู่หยิบไปขายได้เลยนะ ไปออกไงวะเนี่ย พี่ยาไปไหนพี่ยา พี่ยาไปลมหรือยัง
ยากมาก บาทก็หมดบาทก็หมด ไปดีกว่าไม่เอารอเหมือนกันแล้ว ร้านแตกมากครับทุกคน
เอาดิอะไรเร็วๆ เก็บไปเลยซื้อของไปเร็วๆเขาจะมาอะไรกันโอ้ยมึงตามมาเลย ไปไหนกันแน่ไปไหนกันเนี่ย
เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อะไรนะอะไรนะ
อยากโดนช้อนแกง
อ่าพูดแรงๆพูดแรงๆ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่แจ๊สตัวจริง แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ